สบายดีพี่น้อง สบายดีสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุขคนเด้อ เปิดคลิปอยู่หน้าร้านพี่น้อง แต่ว่าจัดด้านขายไปแน่เด้อ กำลังสิมาเปิดคลิป นี่ทอดเนื้อคือเก่า ทอดเนื้อมื้อเช้าไว้ถ่ายคลิปให้เบิ่งซัก แต่ว่าขายไปนำแน่เลยล่ะนี่ แต่ว่าเนื้อมื้อนี้งามงามนี่ มื้อนี้มีแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มเด้อ นี่ มีคือเก่ามีปลา มีปลา หมกปลานี่ มีหมกหน่อไม้มื้อนี้ มื้อนี้มีหมกหน่อไม้เด้อเพราะว่าเฮ็ดหมกหน่อไม้แล้วก็นี่แหละ มีป่นมีไข่ มีข้าวมันไก่นี่ นี่แหละพี่น้องก็จะซ้ำนี่แหละ เปิดร้านคือเก่า หิวข้าวแต่เช้าเลยมื้อนี้ เพราะว่าซีมแกงหน่อไม้ส้มคือจั่งแซ่บแซ่บว่าหิวข้าว น้อยสิหากินข้าวก่อน หากินข้าวแต่เช้าเลยนะ ได้เวลาสิกินข้าวแล้วพี่น้องนี่เดี๋ยวแกงไก่ขายมื้อเช้านี่ จงไปกินมันพ่อใหญ่เอาบ่วง ตัวนี้ไข่ดูสาวไออาม่าร้านอาม่า พักกินข้าวตัวนี้แจ่วปลาเตาเด้อปลาเตาปลาโอตำมื้อนะ ปลาเตามาตะบานเนาะ
อืม
ต้มหมักกล้วย ต้มผักหรือว่าเอาบ่ไง ต้มผักแซ่บแซ่บบ้านกินกับต้มผัก เตรียมกินข้าวบัดกินข้าวเช้า บ่บ้านนี่ก็กินนะเพิ่นจะอยากเอามาอีก เด้อพี่น้องกินข้าวเด้อมื้อนี้กินข้าวอยู่ข้างล่าง เปลี่ยนสถานที่ในจักมื้อ กินแต่อยู่ห้องน้อยๆทางออก
มาเด้อมาเด้อจะเอายังไง
กินข้าวเด้อยาย
กินข้าวเด้อคือจังมีครบใหญ่ สวัสดีพี่น้องมาเด้อกินข้าว บอกไปบอกมันเด้อถึงเขาบอก น้องกินละ เดี๋ยว กินข้าวแล้วเรา คนละสอบ
ก็ปลูกไปได้
ไปซื้อ จักอย่าง
บางคนก็มาเกลือมาไว้มาเป็นกระแบงแต่ที่ห้อง
จำได้บ่ได้
ก็ได้กับเกลือมันมันก็กินไป
เออยังคันหาเจอ บ่กรุงเทพมันอยากมาเด้อสิตาม ไป เด้อมาเด้อ แล้วถ้าบ่ไปเฮ็ดงานสองมื้อก็บ่ได้ได้พวกคนที่สองเนาะ โอ้มาเอาพวกมันหลายเลย
ก็จะนั่ง
แซ่บตัวนี้เป็นหยัง
อืม
ฉันโดดเนาะเฮาบ่อยู่เนาะ บ่ลงมันก็ พวกก็บ่ได้หากัน แล้วเช้าน่ะถึงถึงเราสิบ่จอดเราก็บ่ให้ไผจอด
โอ้บ่เก็บบ่หยังเนาะหวงไว้เลยเนาะ
เก็บเพิ่นก็บ่ให้จะจอด เพิ่นบ่ให้จอดหน้าเฮ็ดจั่งใดจอด มันขึ้นแล้วมาออกกำลังกายแถวนี้นะ ไปแล้วคือหอดที่แล้ว
ก็สิขายลูกชิ้นบ่ได้เด้แต่ว่าเขาขายก๋วยเตี๋ยว เขาก็ปิดพับคือกันเบิดเบิดมื้อ ปิดดึกเด้เขาขายก๋วยเตี๋ยว ราคาพวกไปขาย
บ่ได้มีโหดิ
เออ เขาก็หวังตัวนั้นคือกันครับแต่ว่าพวกเพิ่นเพิ่นก็ขายกับข้าวคือกันแหละ บ่แม่นขายแต่เหล้าแต่เบียร์
โอ้
เออ
ได้เนาะ
แม่น
ทำบักฮุ่ง
ตำบักหุ่งหมด
ได้เนาะ
เอา จากเองครับ
แม่นย่างลูกชิ้นอย่างเดียวเด้อ
เอาก็
นี่ว่าจะกินปลาก็กินปลา
ไม่นะไปตายยอ
มันก็ลุกไปนี่ไม่เด้อ
อืมตัว ห้าโต หกโตห้าสิบก็ขายไป ปลาดุกสามโตมันขอห้าสิบก็ขายไป เบิดไปเลย เอาไปให้หยัง ถูกใจมันพวกมัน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 แต่พวกมันแหละกิน พวกปลาดุก คนบกเกลือเอามาลอง
มันขามันขาข้างบน
หืม
บุญขาข้างบน
เอ้ยขาดว่าตัวล่มเป่าฝนมันปลิว
กินว่า
แซ่บกูมื้อนั้นมันสดได้มันบ่เผ็ดแฮะ
มือมันแข็งใหม่ผมไม่ไปให้เชื่อ
อืม
เราหน่อยเก่งมาก เก่งมาเขาเองมันสมไปดีแหละคือมันเก่งเองเลย
เราต้องแยงจางไว้ก่อน แต่มันหักแซ่บแบบ ว่า
ที่มันจอดทั้งหมดนะ
น่ะ
สมไปงานเลย
ก็ดี
สมเป็นที่นี่ก็มา มาดูดูดูแกง
เพื่อดี ไอ้เนี่ย
เนี่ย
แกง
ข้อยมักทำเนี่ยค่ะก็แล้ว
คนเนี้ยมั้ง
เออทำเนี่ยทำแบบว่า เนี่ยมันก็จะบ่มัก
เดี๋ยวเนี้ยเนี่ย เขาก็เห็น
มันเท่าไหร่แฮะ
อืมผัดกล้วยแซ่บเนาะ
ข้อยต้มมามันก็บ่แซ่บอืมมันเนิบ
เนาะเนาะ
บางทีมันแข็งไปซื่อๆบ่ได้ว่าเราต้มกล้วยพอดีเลยนะ
แกงกระดาษนี่จ้ะ
อืม มันคือนี่นะโอ้คือบ่แซ่บแล้วว่าสิออกมาขางมันบ่แซ่บ แซ่บแฮะ
ตัวมันผักเลยเราเขาเลย
มันขึ้นใหม่มันสวยงาม
กินประมาณหลายคนตัวพี่คนนี้หลายคนว่า
แม่นบ่โอ้แม่นอยู่มันเต็ม
เออมันเจ็บคอ
ทุกว่านทุกนึงมันบ่เต็ม
อืม กินว่าคน รถคันหนึ่งแบบนี้มันส่งผิดกับคนเดียว เหรออืม
ถามน้ำมันเอาน้ำมัน
น่าจะคือแบบ บ้านก็เอาที่หาค่ะ ว่าเอาไว้เรื่องต่างๆก็เอาตำรวจประมาณมากมาก
เออเอาตัวนี้เอาเพราะว่าโอ้เดียวเอาละเดี๋ยวมันเมาเขา
ก็ให้ไม่มีบริษัทนั้นเขาบริษัท
เอา
ว่าเราไปตากเราไปกินแห้ง
เออเอา
นั่นเท่าไหร่
เอาเมื่อบาท เป็นเขาเราขายอยู่ว่า
เอาไป แม่ไม่ ขายให้เราไปขายให้ เขาอยากไปเห็นยังเหลือของเขา เอ๊ะจะต้องขายหยกเบิด อย่างกูโทรหามันก็เด้อ มาไหวให้บอก
นี่เตรียมซองสอบซองสอบกันนั่น
เขาจะมาคุมือแล้วเรามาบอกมื้อนั้น
มันตากอะไรคือส่วนมันแห้งเลยไม่ได้ไปขาย
งาน ติดแค่ ขนาดป้าไม่เห็นมาป้าว่า อืมลองไปลอง
ตามที่เนี่ยมันจะโทรบอกว่าบางคนขาเอาเลิกมันนั่งเขามากมันสิเดี๋ยวโทรแบบนี้ สองโล สามโล ได้ดอยที่สามดอยหกสิบอยู่บนเรือจะโล
แค่มันกิน
เนี่ย อ่ะไปตลาด
บริไป บริไปตัวตัวอยู่นะ
เออ วันนั้นมัน
ร้อยสี่สิบ
ก็ได้ถือ
นะเขาว่าเราสิว่าเราต้องเหลือได้
แบบ เป็นเด็ดเด็ดอืมมันจะไม่ได้แบบเด็ดแบบเด็ด
ร้อยสี่สิบ
เออ ซื้อยังมันเด็ดแบบ แหลกมันจะชอบก็ เดี๋ยวแต่ก่อนมันจะมีเยอะเอองามแบบ
เรือลอยนี่เขาบอกว่า
เออร้อยแปดสิบมีร้อยห้าสิบเลย แสดงว่ามันยังคือเก่าอยู่
เราย่างเนาะ ย่าง
พักเป็นมันคือแค่แค่แค่คนเศร้ากันเสือ
เขาเพิ่งปลูกวังเขาเกี่ยวข้าวหว่างหนึ่งหั้นพริก
เก็บเอาเนาะ
บ่แหล้วกำลัง ขึ้นพอส่ำสิเป็นดอกพูน เดือนหน้า พริกหัวเรือออกเต็มเลยบัดนี้ถูกบัดนี้
มีงานเลย ที่หัวอะไร
ยี่สิบบาท
เพื่อ
อันนี้ปลาเผ็ดแกงไก่
กินก็อยากรู้ยัง
ไก่ ใช่เหมือนกัน
มันเหนียวมันเหนียวแปลก
แต่มันมันบอกเป็นกลาง
อืม
กว่าจะเริ่มบอก
ทุกคน แล้วเลยเลยลองกด คือขึ้นพอจบมันก็ยังดิบอยู่เห็นบ่ เออ
กินข้าวแล้วแล้วพี่น้องพอดีพ่อใหญ่เราก็สิอันน่ะไปซักผ้าบางทีผ้าสองคนนุ่งเกี่ยวแล้วก็สอบไล่สามมื้อสี่มื้อได้โอ้สามมื้อสี่มื้อบ่เทิงหามื้อแล้วเตรียมซักผ้ารถเต็มทงตัวนี้
อาทิตย์หนึ่งค่อยแห้ง
แม่นบ่คือจังมึงนึงนี่
มีแต่ของมีแต่ของเจ้า
<laughs> หามีแต่ของข่อยได้ไปข้าวไปเดี๋ยวก็ปั่นไปเดี๋ยวก็มามันจังไปอีก
อ่าได้แค่ยี่สิบนาทีหนึ่งเนาะ
ยี่สิบนาทีก็มาดักอยู่พี่ไป
อ่า
ตำหอบกระเป๋าสิเมื่อบานเนี่ย <laughs> กระเป๋าลายอย่างนี้แม่นเมื่อล่าวโดดถ้าพายกระเป๋าขึ้นรถนี่แม่นเมื่อบานรถกระเป๋าได้นี่จื้อได้เด้อโดดแม่นเมื่อล่าวแต่พอใหญ่เราไปซักผ้าสิขายขาแล้วเรายังไปซักผ้าอยู่จักบาทพ่อใหญ่แต่ละเที่ยวซักผ้า
เงินกับพันกับร้อยพันแห่งกับห้าสิบร้อยห้าสิบ
โอ้จะปั่นแห้งเลยพับเด็บเลย
อืม
แบบบริตากนะพ่อใหญ่ได้ไปปั่นยังได้แบบบริตากก็แต่เสียเวลาเราว่าสิมาตากเขายังอีกกุญแจแล้วบ่
โอ้โห
กุญแจแล้วบ่ซักผ้านี่มีแต่พ่อใหญ่ได้ไปซักเพราะว่าข่อยบ่ทันเคยไปซักผ้าอยู่นะตู้ปั่นผ้าบ่ทันเคยไปจักเทื่อมีแต่พ่อใหญ่เราเอาไปแต่ว่าหมอนี่ยังอยู่ให้ขอดักบ่นี่
อ๋อบ่ตักเทศอันนั้นตอนเช้าก่อนน่ะมันสิเย็นน่ะ
แล้วก็ล้างถ้วยท่าไปเผาไปเผาว่าพ่อใหญ่มาแต่ซักผ้าเลยพี่น้องก็เด้อขึ้นมาเพราะว่าล้างถ้วยล้างบ่วงทาแล้วพี่ละมาแล้วก็เด้อปลาแล้วอยู่ก็ขึ้นมาเทิงมาจบคลิปซะบัดนี้สิได้จบคลิปไปเด้อพี่น้องขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามรับชมได้เด้อสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า